สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผมดานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกัน กับช่อง Money Hero ครับและนี่คือรายการ Forex Racing ครับ ประจำภาคเช้าวันที่ 5 สิงหาคมนะครับเวลา 8:01 น.นะครับก่อนที่จะเข้ารายการนะครับขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากทดลองเทรด Forex นะครับสามารถเปิดบัญชีตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับมีทั้งลิงก์สมัครแล้วก็ลิงก์สอนวิธีการเปิดบัญชีด้วย ส่วนใครที่สมัครแล้วนะครับอย่าลืมแอดเข้ากลุ่มไลน์นะครับแล้วทางเราจะมีคลิปอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เช้านี้นะครับมีการบ้านอยู่1คู่นะครับที่น่าสนใจนะมาให้เพื่อนๆได้ฝึกหาจุดเข้ากันนะครับ เป็นคู่ EURAUD นะครับใน Time Frame Day นะ เป็นชุดนี้นะมองชุดนี้นะครับเพราะราคาเห็นไหมครับผมทำการสวิงราคาไว้อยู่ว่า เขามีการยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแบบนี้ เทรนก็ชัดเจนนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ย ต่อไปเราจะมาโฟกัสชุดล่าสุดก็คือตรงนี้นะ ซูมเข้ามาดูก่อน ขึ้นพักนะครับทะลุนะครับ พักนะครับ ทะลุนะครับ เพราะฉะนั้นจุด high low ก่อนหน้า ก็คือจะเป็นจุดนี้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็น higher high นะครับเป็น high ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จุด hedging ก็จะเป็นอยู่ที่ high low ก่อนหน้านะครับก็คือราคาจะอยู่ที่ 1.59007 นะครับประมาณนี้นะ กรอบราคาเนี่ยจากจุดนี้นะครับถึงจุด hedging เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 700 จุดเหมือนเดิมตามความเสี่ยงที่เพื่อนๆรับได้นะ โอเคใน Time Frame Day เมื่อได้จุด Hedging เสร็จแล้วนะครับก็ไปดูใน1ชั่วโมงกัน เรามาโฟกัสลักษณะการกลับตัวก่อนหน้าของเขาก่อนนะครับใน1ชั่วโมงเมื่อ Time Frame หลักนะครับใน Time Frame Day แนวโน้มเป็นขาขึ้นใช่ไหมก็จะโฟกัส RSI ที่ oversold นะครับ แล้วราคามีการขึ้นพักทะลุหรือยังนะฮะ ขึ้นพัก ทะลุนะครับ ก็ แล้วจังหวะที่เราจะ buy นะครับ ก็จะรอจังหวะที่เขาย่อนะครับ ก็จะได้ buy ในจุดนี้ไปนะครับนี่คือตัวอย่างของก่อนหน้านะของ time frame ก่อนหน้า แต่ว่าจุด hedging เนี่ย กับจุดทุนเนี่ยก็จะห่างกันหน่อยนะครับอยู่ที่ประมาณ700จุดนะถ้าตรงนี้นะครับ700จุด ถ้า700จุดออก1ล็อตนะครับถ้าโดนลากมาติด hedging นี่ก็จะติดลบอยู่ที่700เหรียญเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้อง ใช้การคำนวณ MM เข้ามาช่วยนะก่อนที่จะออกออเดอร์ไม่ใช่ว่าจะออก1ล็อตตลอดนะครับก็ขึ้นอยู่กับเงินทุนเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้การคำนวณ MM เข้ามาช่วยนะฮะ ส่วนจุด hedging เนี่ย ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะตัดสินใจแล้วว่าจะใช้จุด Hedging หรือใช้จุด เป็น SL stop loss นะครับ ก็ เพื่อนๆ ตัดสินใจหน้างานได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากติด Hedging ไม่อยากแก้ Hedging ก็สามารถใช้ SL ก็ได้นะครับ ถ้าราคาลงมาถึงแนวรับด้านล่างตรงนี้ที่ตั้งไว้ที่ตั้งเป็นจุด stop loss ไว้ออเดอร์นี้ก็จะถูกปิดไปนะครับ ก็จะไม่ต้องมาแก้กันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆวางแผนเลยนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะ อ่ะ มาดูราคาในปัจจุบันทีนี้ ในปัจจุบันเนี่ย ราคาตอนนี้ RSI เขาราคา oversold หรือยัง oversold นิดเดียว oversold นิดเดียวนะครับ2ครั้งนะเพราะฉะนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะรอจังหวะ ใน1ชั่วโมงนะ เราจะรอจังหวะที่ ให้ราคาเข้ามาในโซนกลับตัวก่อนนะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่ราคามีการกลับตัวของราคาขึ้นพักทะลุ ขึ้นพักทะลุในแบบแรกเนี่ย จังหวะที่เขาย่อลึกเนี่ย เราถึงจะพิจารณาออกออเดอร์ buy นะครับ แล้ว TP ก็เอาไว้แนวต้านเดิมก็ได้ หรือว่า ตั้งห่างจากจุดทุน นะครับ ประมาณ 100ถึง200 จุดก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความพอใจของเพื่อนๆเลย ตัวนี้ก็ไปวางแผนกันเอานะครับ นี่คือการกลับตัวแบบแรกนะครับ ส่วนการกลับตัวแบบที่ 2 ที่เราจะเห็นบ่อยๆ ก็คือมีการขึ้นพักทะลุ2รอบ ขึ้นพักทะลุพักทะลุพักนะครับ จุดเนี้ย เราจะเป็นจุดที่เราจะได้ออกออเดอร์ buy นะครับ TP ก็เหมือนกัน 100ถึง200 จุดจากจุดทุนหรือแนวต้านด้านบนนะครับ หรือแนวต้านเดิมด้านบนนะครับ ก็ได้นะครับ แผนก็จะประมาณนี้นะสำหรับ EUR AUD นะครับใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวผมจะทำเส้นคาดการณ์คร่าวๆไว้ให้ เราจะได้มา อัปเดตกัน ในช่วงเย็นนะครับ ผมทำเส้นคาดการณ์คร่าวๆไว้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมจะรอจังหวะที่ราคาร่วงลงมาก่อนนะครับ แล้วต้องมีการกลับตัวของราคาในโซนเท่านั้นนะครับ ในแผนของผมผมถึงจะพิจารณาออกออเดอร์ buy นะครับ ถ้าไปกลับตัว นอกโซน ไม่ว่ากรอบบนหรือกรอบล่าง ผมจะไม่เข้าออเดอร์นะครับ นี่คือแผนของผมนะครับ ส่วนแผนของเพื่อนๆก็ลองไปวางแผนหน้างานดูนะครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะครับ ว่าจะไปรับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่นะครับ ในหน้างานนะครับ ถ้ารับความเสี่ยงได้นะครับ กลัวราคาไม่เข้ามาในโซนนะครับ กลัวราคามาถึงแค่แนวรับตรงนี้แล้ว เขาไปต่อเลยแบบนี้ก็ ต้องคำนวณ MM ให้ดีนะครับ นะ แล้วก็จุด SL กับจุด Hedging เนี่ยก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับใน1ชั่วโมง ต่อไปไปดู 15 นาทีเขาจะมีจังหวะเข้าหรือเปล่า ใน Time Frame 15 นาทีนะครับของ EUR AUD นะครับ เรามาดูกันว่าเขาจะมีจังหวะให้เราเข้าไหม แนวโน้มใน Time Frame Day เป็นขาขึ้นใช่ไหมครับ RSI ก็ต้อง oversold นะครับ ต้องสังเกต RSI oversold แล้วราคามีการกลับตัวหรือยัง ขึ้นพัก ทะลุ รอบแรกนะครับ แล้วก็พักเล็กๆตรงนี้นะครับ ทะลุ รอบ2นะครับ แล้วก็พัก ถ้าตามแผนถ้าตามการกลับตัวของราคาที่เราเจอกันบ่อยๆถ้าแบบนี้ก็คือเป็นการขึ้นพักทะลุ2รอบนะครับ จังหวะนี้เราต้อง ได้ของแล้วนะครับ แล้วก็มาปิด TP ตรงที่แนวต้านด้านบนนี้นะครับ นี่คือ ถ้าเราได้เฝ้าหน้าเทรดนะถ้าเราได้เฝ้าหน้าเทรดนะครับทีเนี้ยต่อไปเรามาดูชุดปัจจุบันของเราชุดปัจจุบันของเราเนี่ยคือ พอราคาเข้ามาเจอแนวต้านด้านบนนี้ใช่ไหมครับ ก็ถูกกดลงมานะฮะ พอถูกกดลงมาเนี่ย กำลังสู้ราคากันอยู่ ส่วนแผนของผมเนี่ยคือผมจะรอจังหวะที่ราคาเข้ามาใกล้กับ จุด Hedging มากที่สุดนะครับ ก็คือผมจะรอราคามาใกล้แนวรับตรงนี้ นะครับ ผมถึงจะพิจารณาออกออเดอร์ buy นะ นี่คือแผนของผม นะแล้ว TP ผมก็จะเอาแค่ต้านตรงนี้ก็พอนะฮะ ส่วนจุด Hedging ผมก็จะใช้ 1.59007 นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า อะไรทำไมถึงรอราคาเข้ามาในโซนก่อนผมถึงจะพิจารณาออกออเดอร์ buy เพราะว่า ทุนแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ อย่างยกตัวอย่างของผมเนี่ยสมมติว่าผมตัวเนี้ยผมทุน 3,000 เหรียญเนี่ย แล้วถ้าผมได้ราคาทุนแถวเนี้ยราคาทุนในโซนเนี่ยอาจจะเอาบนสุดเลยก็ได้เนี่ย ถ้าผมออก1ล็อตนะครับ1ล็อต ถ้าผมโดนลากลงมาติด Hedging เนี่ยผมจะติดลบอยู่ที่700เหรียญ แล้วสำหรับตัวอย่างของทุน 3,000 เหรียญเนี่ย ติดลบ700เหรียญเนี่ยคือ ผมรับได้นะครับ นะเพราะฉะนั้น ทุนแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน ความเสี่ยงแต่ละคนก็ไม่เท่ากันด้วยครับ ก็ต้องคำนวณเองให้ดีทุกครั้งนะครับก่อนที่จะออกออเดอร์นะสำคัญมากนะครับอย่าลืม นะครับ อ่ะก็ลองไปฝึกกันดูนะครับแผนคร่าวๆใน Time Frame 15 นาทีก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเส้นคาดการณ์คร่าวๆไว้ให้นะ เส้นคาดการณ์คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคือ ตอนนี้นะครับ RSI oversold เรียบร้อย มีการราคามีการขึ้นพักทะลุขึ้นพักทะลุไปแล้วนะครับ นะชัดเจนแล้วว่าเขาใน time frame 15 นาทีเขามีการกลับตัวของราคาเพราะฉะนั้นแผนต่อไปนะครับของผมสำหรับแผนของผมก็คือผมจะรอจังหวะที่ราคาเข้ามา ใกล้กับแนวรับด้านล่างเนี่ยผมจะออกออเดอร์ buy ไปเลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องรอจังหวะกลับตัวอีกรอบแล้วเพราะว่า เราใช้ตัวนี้อ้างอิงได้เราใช้ชุดนี้อ้างอิงได้เพราะว่าราคามันอยู่ใน มันไม่ไกลมากเลยครับยังถือว่าใกล้เคียงกันอยู่นะครับก็ผมก็จะใช้ตัวนี้ในการอ้างอิงในการเข้าเทรดใน time frame 15 นาทีอ่ะ นี่คือแผนของผมนะครับคร่าวๆส่วนเพื่อนๆก็ลองไปฝึกวางแผนหน้าเทรดของตัวเองได้เลยนะครับส่วนจุด Hedging หรือจุด SL เนี่ยก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับว่าชอบแบบไหนนะ สำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เจอกันตอนเย็นครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ